เปิดประตูลงมาช่วย
เออโอ้อันอันนี้คือเบอร์เขาทำไมคะทิชชู่ทิชชู่อ๋ออากาศมันร้อนเนี่ยเดี๋ยวขอดูอีกทีนึงได้ไหมคือไม่ได้จะย้ำอะไรนะแต่คิดว่าน้องมีสติมากคือจังหวะล้มปุ๊บเนี่ยมือเนี่ย เอาเสื้อปิดที่พุงได้ทันเลยไม่งั้นเดี๋ยวจะโป๊ะ
ครับ
เป็นกำลังใจให้น้องจะทำความดีพักกันก่อนสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาคนนี้ละไม่รู้เป็นอะไรคุณผู้ชมค่ะคุณแม่ลีน่าก่อนหน้านี้มีประเด็นเรื่องของหงทองอ่ะทุกคนก็ยอมรับกันไปหมดละ
ตอนนั้นแกร้องไห้เลยนะอัดคลิปอืม
ใจมากเขาไม่รู้ว่าเหตุการณ์ในครั้งนี้เนี่ยจะตกเป็นอะไรต่างๆเป็นเบี้ยเป็นใบเป็นหมากเนี่ยนะคะแต่ว่าล่าสุดไม่รู้เกิดอะไรขึ้นปีใหม่คืนส่งท้ายปีเก่าคุณแม่ลีน่าไลฟ์อิดแล้วบอกเนี่ยฉันน่ะอยากจะใช้ชีวิตอย่างมีความสุขก็มีพวกมารมาก่อกวนแล้วสักพักหนึ่งด่าไปไม่รู้ไปสาปแช่งใครบอกไอ้พวกเนี้ยทำลายผู้หญิงทำลายพระเอกช่องดังไม่รู้มีประเด็นใหม่อะไรขึ้นมาอีกหรือเปล่านะคะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาค่ะ
โวนชาร์จพลังใจให้คนจริง
อยากผมสวยต้องไปให้สุดแต่การจัดแต่งทรงผมกลับทำให้ผมแห้งเสีย แพนทีนผสานสูตรโปรวิตามินและ Rice Oil Essence ของญี่ปุ่นช่วยฟื้นบำรุงผมเสียให้เส้นผมดูแข็งแรงผมพร้อมก็พร้อมไปต่อ
ช็อปหยุดโลกลดข้ามปีที่บิ๊กซี We Are Fresh หมูเนื้อแดงเพียงกิโลละ หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า บาท Rejoice แชมพูและครีมนวด ซื้อ หนึ่งแถม หนึ่ง สมาชิกบิ๊กพอยต์ช็อปที่บิ๊กซีรับส่วนลดทันที สองร้อยห้าสิบ บาท ถึง สอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่บิ๊กซี
วันนี้ได้แต่ของสุดคุ้ม
แบบผมเนี่ยนะคุ้ม ลองนี่โอโม่พลัสชนิดน้ำ
หนึ่งฝาขาวสะอาดกับผงสามช้อนสะอาดลึกถึงใยผ้าด้วย Ultra Bright ผ้าขาวสว่างอีกขั้น
ยิ่งซักยิ่งคุ้ม
ขาวสะอาดเจิดจ้ามั่นใจโอโม่พลัสแพ็คใหม่
Original แท้ๆแบบ เค เอฟ ซี ต้องไก่แน่นๆคลุกเคล้ากับแป้งสูตรต้นตำรับ ทอดร้อนๆเพื่อรสชาติแบบ original ที่ไม่มีใครเหมือนไก่ tender สูตรผู้พัน combo เก้าสิบเก้า บาท ถึง สี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก
เบลล่า เป็นไงบ้าง
เยอะมาก
งั้นลองนี่ แบรนด์ปรับรสชาติใหม่ ดื่มง่าย จริง ๆ ลองก่อน
ดื่มง่ายจริง ดื่มง่ายได้ทั้งวัน ลองแล้ว confirm
สาวเก่ง แล้วผมล่ะ เก่งเหมือนกันไหม ต้อง Rejoice ที่เก่งไม่แพ้กัน Rejoice สามคุณค่าในหนึ่งผสานคุณค่าแชมพู เซรั่ม และน้ำหอม ให้ผมนุ่มลื่น หอมยาวนาน ช่วยฟื้นบำรุง Rejoice three in one
สนับสนุนโดยไฮยาเทีย ตัวยาโซเดียมไฮยาลูโรเนตบรรเทาอาการตาแห้งเนื่องจากเลสิกและหลังผ่าตัดดวงตา ปุ๋ยตรามงกุฎสูตร สิบแปด แปด แปด พลังสองลองแล้วจะติดใจ โสมโอทีดีเพราะมี zinc วิตามิน บี และโสมสกัด ขวดใหญ่แค่ สิบ บาท ยาดมตราอินโน ยาดมที่แตกต่าง มีน้ำมันที่สกัดจากเปลือกเลมอนบรรเทาอาการคัดจมูกเนื่องจากหวัด กรดไหลย้อนต้องวันเกิด วันเกิด ยาบรรเทาอาการแสบร้อนกลางอกและอาหารไม่ย่อย เนื่องจากกรดไหลย้อน ชนิดน้ำ อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
กลับมาช่วงนี้คุณผู้ชมเมื่อสักครู่เนี่ยน้องโอลีฟคนก็ตั้งข้อสังเกตบอกว่าน้องเนี่ยเป็นแบบเน็ตไอดอล
ครับ
สร้างคอนเทนต์หรือเปล่าในการเป็นลมคนนี้ก็โดนเหมือนกันค่ะขนาดว่าเป็นเน็ตไอดอลรุ่นแม่แล้วนะ
โอ้ อืมตั้งแต่วันแรกๆเลยคือที่มันถูกลากโยงไปกับเรื่องของหงทองใช่ไหมเรื่องสลากออนไลน์เนี่ยนะแล้วคุณลีน่าจังเนี่ยก็ออกมายืนยันตอนนั้นเนี่ยแรกๆเลยบอกว่าเฮ้ยมันไม่มีหรอกที่ว่าจ้างคนมาจัดฉากว่าถูก
ค่ะ